บังเอิญจังเลยนะครับ
คุณรู้ใช่ไหมว่าทียื่นคำร้องอุทธรณ์แล้วคุณเตรียมตัวโดนแฉเอาไว้ได้เลยว่าคุณบิดเบือนความจริงอะไรไว้
แล้วคุณคิดว่าอะไรคือความจริงอะ ความจริงก็คือสิ่งที่คนมีอำนาจเนี่ยเขาอยากให้เป็น จะบอกอะไรให้ฟังนะ ว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมันไม่มีความจริงที่มันจริงแท้หรอก มันขึ้นอยู่กับว่าเป็นความจริงในมุมของใครมากกว่า
มีสิ พ่อของทีบริสุทธิ์ นั่นแหละคือความจริง
ก็ถ้าเกิดคุณอยากให้ความจริงเป็นฝ่ายชนะ คุณก็ต้องมีอำนาจที่จะโน้มน้าวให้คนอื่นเนี่ยเขาเชื่อแบบนั้น ไม่ใช่มานั่งพูดพล่ามไปวันๆ โลกของเราเนี่ยมันก็ สู้กันแบบนี้แหละ ไปนะ